เจอแล้วค่ะทุกคน เจอส้มโอที่เราตามหามาแล้วดู ทุกคนมาดูเดี๋ยว มัดผมก่อน นี่ ใช้คนเขามาดูนะคะ ก็ไม่เจอนี่เลยค่ะ ทุกคนส้มโอ ใหญ่มาก ดู นี่อีกลูกหนึ่งนะ นู่นเออ อันนี้เดี๋ยว เราเอาไปเลย เอาไปยังไงอะเดี๋ยวเก็บเลยนะ นี่ โอ้ยนี่นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้อีก อุ้ยอันนี้มันหล่นก็คืออันนั้นอะใช่ไหมเอานี้เด็ดนี้เลย ทุกคนดูสิ สี่ลูกใครอยากกินตามมานะคะ